อาโย ไม่ต้องถ่ายอย่างนี้ไม่ต้องถ่ายอย่าถ่าย อย่าถ่ายอย่างนี้มึงไม่ต้องถ่าย เอาว่ะภูมิ ภูมิโชว์พาวภูมิภูมิ
ไม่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 ดีใช่ไหมกูรู้
เขาเขาเขายังชน
ไม่ไม่ไม่
ไม่เขายังชน
แล้วมันแล้วมันเข้าไหมแล้วมันเข้าไหมแล้วมันเข้าไหม
เขายังชนนะ
ไม่กูก็ทำได้เอาเอาแบบแค่ชนอ่ะ
ส่งให้ตามระเบียบส่งให้ตามระเบียบ ได้เลย ดู โอ้ ท่านผู้ชม
ขนาดอยู่ใกล้ๆเนี่ยแม่ง
นี่นี่ เฮ้ย ไอ้น้อ
ไม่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 กูเหนือ ไม่ไม่ เอา ที่นี่ห่างไกลความเจริญ
เฮ้ยมึงอยู่ต่อหน้ามันไม่มันไม่เข้าอ่ะ ภูมิ จัดไปไอ้ ไอ้น้อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูไว้
เอ้ย นี่เจ๊ก เจ๊กไหน ชอบอ่ะ
ไม่ใช่มึงดิ
เอาเอา ไอ้ตวน เอ้ย
เรียกตัดแค่ช็อตนี้ลงนะ
เฮ้ยจัด โอ้โห
ไม่ไม่ต้องถ่ายแล้วสลอนนี่เฮีย
โอ้ยโน ถ้ามึงยิงไม่เข้านะ ยิงดิ ยิง เอ้ย
ไม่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 ไสลอนแล้วสลอน
ดูดู อย่ายิงยิงอย่างนี้อย่ายิง เฮีย เกินไป
ไม่ไม่เขาชุบครั้งเดียวเนี่ย ไม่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  เอาเอาเอาต่อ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 ไอ้เหี้ยพลาดแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงพูดไอ้มึงพูดให้มึงได้ลุ้นหน่อยดิ ไอ้เหี้ยไม่พูดก็ได้เนี่ย
เนี่ย เป็นโรคอะไรวะ เนี่ย
ไม่ทำเพื่ออะไร เอฟเฟกต์ไอพีไง ไม่กูคำนวณสมการผิด
ไอ้ยี่นี่ก็ถ่ายยังไงวะไอ้เหี้ยเลย
อ้าว ธรรมดา
ก็เขาจะเป็นยูทูบเบอร์
สุดยอดนะสุดยอด
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดแบบคลิปยาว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 อันนี้อันนี้คือคลิปยาวคลิปยาวก็จะมีคลิปยาว
เดี๋ยว อัน อันอันคัด อัน ใส่ใส่บุ้ม
ชอบชอบโดนแบนนะ
ใช่ไหม
รีพอร์ตนะ
อีพูดกัน
ไม่ไม่ไม่คลิปยาวนะคลิปยาวคลิปยาวเลยอันนี้คือไม่ต้องตัดแล้ว คลิปยาวเลย ยาวเลยเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้หน้าปกนี่หน้าปก
อย่าได้หน้า หน้าปกหน้าปก โอ้โหเกือบอ่ะ แล้วเมื่อกี้
ตัดแล้วลงนะกูไปดูนะ ตัดแล้วลงนะ
ตัดแล้วลง
กูดูด้วยนะ
ลงลงลงปีหน้าเนอะ กูใช้เวลาตัดคลิปหนึ่งหนึ่งเดือน
โดน report ช่อง ไซเบอร์บูลลี่
ไซเบอร์บูลลี่ยังไงพูดบูลลี่ยังไง
เฮ้ย
เข้าป่ะเนาะ
ฮะ
เข้าป่ะวะ
ตัดแค่นี้นะ
ตัดแค่นี้
ตัดแค่ตอนที่คือลงอ่ะ เออไม่งั้นจะไปตายนะ
<laughs> โอ้ยโน่
ไม่ได้คือไปเตะลูกบาสซะแล้วอ่ะ
มันมันต้องมาจ่อ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไม่แล้วเมื่อกี้เข้าไหม
ไม่เข้า
เมื่อกี้เข้าไหม
มึงทำไปเพื่อ
ไม่
เฮ้ยเกือบเข้าว่ะ
ไม่ไม่เกือบดีละเกือบดีละ
เกือบเข้าว่ะ
เล่นในชุดโง่ไปหน่อย
เฮ้ยเกือบว่ะ ไอ้กิมไอ้กิมไอ้กิมอาจารย์ โอ้ยตูน
ไม่ อย่าอย่าลืมดูกันนะครับว่าแม่โรงเรียนปีนี้โคตรกะโหลกกะลา
ไอ้ยังไม่โทษแป้นอีกไอ้ห่า เฮ้ยเข้าอ่ะเฮ้ย
กะโหลกกะลา
ก้าวมันเข้าอ่ะ
ปวดเข้าไปปวดเข้าไป
ปล่อยให้ไหล ไป
อืม เก้า เยอะเยอะ พระนครชัยแอร์โน่ คัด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 ซีนคัดซีน
เก้าเก้ามันถ่ายได้ไงเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะกูจะโยนลูกฟางแล้วกระแทกกระลาโอเคปะกันนะเดี๋ยวมามามาพร้อม อุ้ย พูดไหมเนี่ย เอาไปนี้มันจะถ่าย เออจีนบีเอ้ย โซ่สิโซ่แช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 ่ไม่แช่เนี่ย ไม่ก็คือกูจะวิ่งเข้าไปใช่ไหม ให้มึงรับก่อนแล้วกูไม่เข้านะ
ตรงนี้เลยวะ
ไม่เข้านี่ตัดลงนะ
ต้องต้องเคลื่อนเคลื่อนไหว
มึงก็แค่ตามกูมาดิ มึงคิดว่ากูจะแน่อยู่แล้ว
มามา หนึ่งสองครับ
มาเกมมาเกมมาเกม มา
กูไม่ตัดกูไม่จัดด้วยเนี่ยเดี๋ยวกูไม่ตัดทั้งช็อตเลย
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
ไม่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  โอเคนี่ก่อนนึงไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายดิฮัลโหล
ไอ้ภูมิเนี่ยไอ้ภูมิมาตามเนี่ย เอาบล็อก
พร้อมกล้องพร้อม
กูกูได้ใจเว้ย
โอ้โหโซกขา
ไม่ไม่มีแรงไม่มีแรง
การแสดง
จากลาโน่จากลาโน่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
แต่งตัวผม
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าจะเป็นกำลังใจให้กด dislike นะครับ
กดไลค์กดกดไลค์
อย่าลืม report นะครับแล้วก็เชิญที่นี้ report คลิปนะครับ ช่องทางขึ้นตรงนี้นะครับ
มุนนาลูเซเนชื่อชื่อนี้ คือคน นี้ ที่มาทำให้ฉันมอง